ดรซันครับสภาศิลปินทำความดีเพื่อศาสนา มูลนิธิครูแผ่นดิน แล้วก็บริษัทมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นนะครับผู้ผลิตละครทางช่อง 9 MCOT นะครับในวาระมหาฤกษ์มหามงคลนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาสัปดาห์เฉลิมพระชนมพรรษา รัชกาลที่ 10 นะครับแล้วก็ทิศหน้านะครับก็ยังมีวาระที่เป็นมหามงคลก็คือ สัปดาห์ของวันแม่ ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องมีแม่นะครับ แล้วก็สมศูนย์รวมจิตใจของทุกคนคือสถาบันครอบครัวนะครับ วันนี้เราก็ในนามนักแสดงแล้วก็ผู้บำเพ็ญประโยชน์สาธารณประโยชน์หลาย ๆ ท่านนะครับ ผมพามาแล้วก็วันนี้นะครับก็ได้มาสวัสดีกับทางสื่อเดลินิวส์นะครับ โดยวันนี้นำสัญลักษณ์ของงาน วันพ่อในปีนี้ก็คือดอกไม้ประจำรัชกาลที่ 10 นะครับก็คือต้นรวงผึ้งนะครับนี่คือต้นรวงผึ้งประจำรัชกาลที่ 10 นะครับ ซึ่ง เราได้เทิดทูนสถาบันนะครับ แล้วก็นำดอกรวงผึ้งนี้มามอบให้กับสื่อคุณภาพอย่างเดลินิวส์นะครับ ก็สวัสดีเดลินิวส์ทุกท่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามารู้จักสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่มาในวันนี้ทีละคนนะครับ ว่าวันนี้เรามากับใครบ้างนะครับ ไปทีละคนเลยนะครับท่านแรกนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชัยสินชัยเอื้อคลาวงศ์นะครับ นักแสดงในค่ายของ มหามงคลฟิล์มครับผม
อันนี้อาจารย์จีน่าค่ะ เป็นผู้ร่วมงานที่บริษัทมหามงคลฟิล์มนะคะ
ครับ คุณพิมพ์ครับเชิญ
ค่ะพิมพ์นะคะ พิมพ์ชกันเพชรศิริวัลค่ะ
ครับสวัสดีครับผมไฮกีมดลภาวิจิตรนะครับนักแสดงนำจากค่ายมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นครับ
ต่อไปครับตัวน้อยครับ เทนเทนครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐกรสิทธิรักษ์ อายุ 6 ขวบ มาจากโรงเรียนเอกบูรพาวิเทศศึกษา
ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ น้องเปยเป้ยเด็กหญิงบุญญาอรทรัพย์สิรินาวิน อายุ 6 ขวบมาจากโรงเรียนโชคชัยไทยราชค่ะ
ต่อไปจ้า
สวัสดีค่ะ พิมพิริยาศรีสวัสดิ์น้องลาดา อายุ 6 ขวบ มาจากโรงเรียนโชคชัยหทัยราษฎร์ ยุวทูต วัฒนธรรม AEC ขอบคุณค่ะ